กระบวนการควบคุมการขนถ่ายสัตว์น้ำ ณ ท่าเทียบเรือ เป็นการพิสูจน์ทราบที่มาของสัตว์น้ำ เพื่อให้มั่นใจว่ามีชนิด และปริมาณสัตว์น้ำสอดคล้องกับที่ได้รับอนุญาต อีกทั้งเป็นการพิสูจน์ว่าสัตว์น้ำที่มากับเรือขนถ่ายนั้นมิได้มาจากการทำประมง IUU ก่อนเริ่มกระบวนการขนถ่ายสัตว์น้ำในแต่ละวัน เจ้าหน้าที่จะตรวจสอบการปิดผนึกซีลของระวางเรือว่าอยู่ในสภาพสมบูรณ์คงเดิมหรือไม่ จากนั้นเจ้าหน้าที่จะดำเนินการตัดซีลเพื่อเปิดระวางเรือเฉพาะระวางที่จะทำการขนถ่ายในวันนั้น เจ้าหน้าที่ตรวจสอบระวางเรือที่ทำการขนถ่าย จะต้องสอดคล้องกับผังการจัดเก็บสัตว์น้ำที่ผู้อนุญาตนำเข้าได้รับอนุญาต เจ้าหน้าที่ตรวจสอบชนิดสัตว์น้ำที่ทำการขนถ่ายขึ้นจากเรือ จะต้องสอดคล้องกับชนิดสัตว์น้ำที่ผู้อนุญาตนำเข้าได้รับอนุญาต เจ้าหน้าที่ตรวจสอบน้ำหนักสัตว์น้ำแต่ละเที่ยวรถ และหมายเลขทะเบียนรถบรรทุก จากนั้นเจ้าหน้าที่จะทำการปิดผนึกซีลรถบรรทุก เพื่อเข้าสู่กระบวนการคัดแยกชนิดและปริมาณสัตว์น้ำ ณ สถานประกอบการต่อไป เมื่อเสร็จสิ้นการขนถ่ายสัตว์น้ำในแต่ละวัน เจ้าหน้าที่จะทำการบันทึกการควบคุมตรวจสอบการขนถ่ายสินค้าสัตว์น้ำนำเข้า ทรอลลี่ชีต ที่ประกอบไปด้วย หมายเลขทะเบียนรถบรรทุก น้ำหนักสัตว์น้ำแต่ละเที่ยวรถ หมายเลขปิดผนึกซีล วันที่ เวลารถบรรทุกออกจากท่า และสถานที่เก็บสัตว์น้ำ